มาตินี่ ปึ๊บ โอเคเหลือเหลือเหลือตรงนิ้วตัวท้าย
ไม่ใช่ ขนาดกูนี่แหละ
ใช่ใช่ใช่ระวังนะเพื่อน
โอ้กูสอง
เฮ้ยเอา
ไหล
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อ
เฮ้ยไม่ใช่ตัวรองเท้าแล้วล่ะ
ใช่เหรอ อุ้ยเอา
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
เจ้าคุณเลย กูอัดไว้เลย
ลุกแล้วลุกแล้วโอ้ไอผีควายนี่โคตรพ่อโคตรแม่มันเกิดตรงนี้เหรอไอสัตว์
โอ้ย
มันอยู่นอกรั้วอยู่นอกรั้ว
เหมือนคู่เล่นง่ายเหรอเออ
สวย
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้า
โอ้ยเอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ล่าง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 
เอ๊ะอะไรอะไรอะไร
บึ้ม
ตาย
สวยสวย
พูดอะไรวะ หลายหลายหลาย
ไหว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  <laughs>
เออเออมาฉุนวะ
เสร็จแล้ว
มันพีอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่ไม่เปิด ไม่เปิดไมค์สวนมันเลยเหี้ยเออ
ไอ้มันพูดอะไรไม่รู้ มันพูดเบามากเลยอ่ะ เจอกู
大家好。 <laughs> ใครไม่เปิดเพลงวะ
ไอ้ยังมันหัวมันหัวแต่โอ้เจ็บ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 
ถอยมา เว้ย เจ็บหนึ่งหัวทุงสอง
ตายหนึ่ง
สวย
สวย
มีตัวขวามีตัวขวา
รีรอ เกิดคำเดียวตายสิบแปด
กูจะเข้าอีกฝั่งกูจะเข้าอีกฝั่งกูจะเข้าอีกฝั่ง
โอเค
เฮ้ยมีตัวจากข้างนอกด้วยมีอีกที่มา
แอมแอม
ว่าไป
แอมสามสองหนึ่ง
ไป ไปไปไป
อีกที่มาอีกที่มา
เนี่ย
อีกที่มาอีกที่มา อีกที่ขึ้นไปแล้วอีกที่ขึ้นไปแล้วอีกที่ขึ้นไปแล้วระวัง
เออเออ ลงไปคนนึง ตีกันอยู่ตีกันอยู่ นิ้วถอย สวยเพื่อน ไปใครวะ
กูตายเนี่ย
นี่ว่าไง
ไม่ขึ้นแจ็คสันข้างหน้ากู ถอยไปแล้ว
ไปไปแอม
โอ้เฮ้ยฆ่ามัน
ลุกแล้วตรงนี้ลุกแล้วระวัง
ระเบิด
ตาย
สวย ตายไปสองระเบิดเอ้ยเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวกลัวโอ้กูโดนระเบิดใคร
ยังมีนี่อีกระวังระวัง
ระเบิดมันตาย
ระเบิดข้างนอกระเบิดข้างนอกตัวหนึ่ง
กูเล็งอยู่ ตายข้างนอกตาย
สวย เข้ามาอีกเข้ามาอีก
เอ๊ะหมด
เคลียร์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 
อุ้ยโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดสุดยอดต้องมีคนเปิดต้องมีคนเปิด
อุ้ย